นี่นะครับ MOC สาย 7 นะครับผม โอ้โห ตอนกลางคืนนี่สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ ใครไม่เคยเห็น จังหวัดระยองนะครับ MOC สาย 7 โรงกลั่นนะครับ ฝั่งนี้เป็น SCG เนาะ SCG นี่ครับ ไฟสวยมากนะครับ ถ้ามาเห็นของจริงนะครับ ดูครับ สว่างจ้าเลยครับผม ดูฝั่งนี้นะครับ เป็นของ ปตท. นะครับ โรงกลั่นนะครับผม โรงกลั่นน้ำมัน สวยงามมากนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ สวย โอเคครับผม สวัสดีครับ